สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีเมนูยอดฮิตมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือสูตรแหนมเนือง พร้อมน้ำจิ้มแบบละเอียดค่ะ สูตรนี้นะคะทำทานก็อร่อย ทำขายก็ขายดีมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปั่นถั่วลิสงคั่วกันค่ะ ถั่วลิสงอันนี้เราคั่วเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้ความหอม ความสะอาด ความใหม่ค่ะ พอเราปั่นมานะคะ ให้ได้ละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเรามาปั่นส่วนผสมทำแหนมเนืองค่ะ มีหมูบดติดมัน หนึ่งกิโล พริกไทย สองช้อนชา ผงชูรส สองช้อนชา เกลือ หนึ่งช้อนชา และผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำปลา สามสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สามสิบห้ากรัม กระเทียมสับ ห้าสิบ กรัมค่ะ ถัดมาเป็นหอมแดงสับ สามสิบห้ากรัม และตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง สี่สิบ กรัมค่ะ และเราจะใส่น้ำเย็นจัดลงไปด้วยนะคะ น้ำเย็นจัดแบบเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เก้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราปั่นมาสักพักนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมูที่เราปั่นไว้ไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราไปทำน้ำจิ้มระหว่างรอกันค่ะ ในขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยหอมแดงสับ ยี่สิบ กรัม และกระเทียมสับ สิบ กรัมค่ะ เราจะผัดหอมแดงกับกระเทียม ผัดให้เหลืองสวยให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ และพอเราผัดมาสักพักในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่ตับไก่ลงไปค่ะ ตับไก่ในวันนี้เราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ พอเราผัดมาสักพัก ตอนนี้หอมแดงสับและกระเทียมของเราก็เหลืองสวยหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ มันฝรั่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม พริกไทย หนึ่งช้อนชา ถัดมาเป็นน้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ผงชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชา และตามด้วยขิง ยี่สิบ กรัม น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก เก้าสิบ กรัม ซอสฮอยชิน สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะ และถัดมาเป็นถั่วลิสงบด เจ็ดสิบ กรัม คือถั่วลิสงที่เราได้บดไว้เมื่อต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนกว่ามันฝรั่งจะสุกค่ะ และพอมันฝรั่งสุกดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะนำเขาไปปั่นค่ะ เพื่อให้เขามีความละเอียดขึ้นนะคะ ใส่ลงในโถปั่นเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เราจะปั่นให้เขาละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราปั่นมาสักพักนะคะ เราก็จะได้เนื้อของตัวน้ำจิ้มประมาณนี้ค่ะ ละเอียดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ความข้นๆของตัวน้ำจิ้มประมาณนี้เลย เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ อันนี้ก็คือหมูที่เราได้แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา สองชั่วโมงแล้ว เราจะนำมานวดต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมถาดรองด้วยกระดาษไข เพื่อที่จะนำไว้ใส่เวลาที่เราปั้นตัวเนื้อหมูเป็นก้อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเนื้อหมูให้เป็นก้อนๆกันค่ะ ในเวลาการปั้นนะคะ เพื่อให้การปั้นสามารถปั้นได้ง่ายขึ้น ให้เรานำมือของเรานะคะ ชุบน้ำมันเล็กน้อย แล้วปั้นให้เป็นลูกๆค่ะ ขนาดและวิธีการปั้นดูตามในคลิปได้เลยนะคะ เราจะปั้นไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยค่ะ พอเราปั้นหมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบใช้ไฟ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ และระหว่างที่เรารอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสเพื่อที่จะทาตัวแหนมเนืองกันค่ะ ฮอยชินซอส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมัน สามช้อนโต๊ะ ซอสนี้นะคะ เราจะนำไว้ทาตัวแหนมเนือง เพื่อให้เขามีความหอมและมีความชุ่มฉ่ำน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรานำเข้าเตาอบมาเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะนำออกมาเพื่อที่จะทาซอสแหนมเนืองที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ ทาลงไปเลยค่ะ แล้วพอเราทาลงไปแล้วให้เรากลับข้างอีกข้างหนึ่งขึ้นมา และก็ทาซอสลงไปเช่นเดิมค่ะ พอเสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ และระหว่างที่เรารออบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักเครื่องเคียงกันค่ะ ผักเครื่องเคียงแล้วแต่ตามชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดหอม ผักสลัด ผักแพรว ผักชีฝรั่ง มะม่วง ขนมจีน ใบเมี่ยง แตงกวา กล้วย ขิง ผักต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นกล้วยกันก่อนค่ะ เราจะเตรียมน้ำและใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ พอเราหั่นกล้วยเสร็จแล้วก็นำกล้วยใส่ลงในน้ำที่ผสมเกลือได้เลย เพื่อที่จะทำให้กล้วยเขาไม่ดำนะคะ เราจะหั่นกล้วยออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะหั่นมะม่วง แตงกวา ขิง พริก กระเทียมหั่นให้มีลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนตอนหั่นกล้วยเลยค่ะ และตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีที่เรานำเข้าเตาอบแล้วนะคะ เราจะนำออกมาทาซอสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เข้าเตาอบ สิบห้า นาที และนำออกมาทาซอส กลับอีกด้าน และทาซอส และนำเข้าเตาอบ ทำแบบนี้จนครบเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีนะคะ และนี่แหนมเนืองของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เข้าเตาอบครบเวลา ห้าสิบ นาทีแล้ว ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นเพื่อจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแหนมเนืองพร้อมน้ำจิ้มสูตรแบบบอกอย่างละเอียดเลยจากทางช่องขายดี Channel ของเราทำตามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ